สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Channel กินเที่ยวกับบ้านกรุ๊ปโอค่ะ
ก่อนไปชมคลิปฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับบ้านกรุ๊ปโอด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
คลิปนี้นะคะก็จะมาทำมูสมะม่วงนมสดกันค่ะ รสสัมผัสของเนื้อมูสนะคะจะมีความละมุน นุ่มลิ้น และละเอียด อร่อยมากๆเลยค่ะ ได้กลิ่นของมะม่วงนะคะ มีความอมเปรี้ยวอมหวานค่ะ สูตรนี้จะใช้เจลาตินเป็นหลักค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ก่อนอื่นให้เพื่อนๆนำเจลาตินนะคะ เอามาแช่น้ำในอุณหภูมิปกติเลยค่ะ ขวัญใช้2แผ่นค่ะ ตัดแบ่งครึ่งและแช่น้ำทิ้งไว้ 5 นาทีค่ะ สูตรนี้ขวัญใช้มะม่วงสุก2ลูกค่ะ ให้ปอกเปลือกและหั่นรอไว้เลยค่ะเตรียมอุ่นนมค่ะ ขวัญใช้ 250 ml ค่ะ ใช้ไฟเบานะคะ เราจะอุ่นอย่างเดียวนะคะ เตรียมเจลาตินที่เราแช่น้ำไว้นะคะ บีบให้น้ำพอหมาดค่ะ แล้วก็ลงไปในหม้ออุ่นนมได้เลยค่ะช่วงนี้เราจะใช้ไฟเบานะคะ แล้วก็รีบคนเจลาตินให้ละลายกับนม เสร็จเรียบร้อยแล้วให้รีบยกขึ้นเลยค่ะ ให้เทส่วนผสมของนมนะคะ ลงในหม้อปั่นได้เลยค่ะ เติมน้ำมะนาว 1 ช้อนโต๊ะนะคะ ปั่นส่วนผสมทั้งหมดให้ละเอียดเลยค่ะนำส่วนผสมที่ปั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ นำมากรอง1รอบค่ะในส่วนผสมที่ปั่นแล้วนะคะ ยังมีกากของมะม่วงหลงเหลืออยู่นะคะ เราต้องกรองเพื่อให้เขาเนื้อเนียนละเอียดค่ะ หลังจากนั้นเรามาเทใส่พิมพ์ที่เตรียมไว้เลยค่ะ เพื่อนๆจะหาเป็นถ้วยออนหรือแก้วก็ได้นะคะเมื่อเทใส่พิมพ์เรียบร้อยแล้วนะคะ เราจะไปแช่ในตู้เย็นค่ะ ซึ่งช่วงนี้นะคะ เพื่อนๆต้องใจเย็นๆเลยค่ะ เพราะว่าเขาใช้เวลาค่อนข้างนานเลยค่ะ ในการที่จะเซตตัวนะคะ ปิดฝาให้สนิทนะคะ แล้วนำไปแช่ในตู้เย็นประมาณ 16-18 ชั่วโมงเลยค่ะ เพื่อนๆใส่นมสดในหม้อได้เลยนะคะ 250 ml หรือ 1 กล่องค่ะ และตามด้วยกลิ่น 1 ฝานะคะ หรือ 1 ช้อนชาค่ะ วันนี้ขวัญใช้กลิ่นนมฮอกไกโดค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย 30 กรัมนะคะ ขวัญจะใส่แผ่นเจลาตินลงไป 2 แผ่นเลยค่ะ เพราะว่าตอนนี้นมเขากำลังอุ่นนะคะ พอใส่แล้วรีบคนให้เจลาตินละลายเลยค่ะ เนื้อมะม่วงที่เราไปใส่พิมพ์และแช่เย็นทิ้งไว้นะคะ ตอนนี้ก็เซ็ตตัวแล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถเช็คได้โดยการคว่ำถ้วยดูค่ะ ถ้าหากเนื้อเขาไม่ย้อยไม่หกลงมานะคะ แสดงว่าเนื้อเขาเซ็ตตัวได้แล้วค่ะ สวยไหมคะ ใช้เวลา 16-18 ชั่วโมงเลยนะคะ เพื่อนๆ ต้องใจเย็นๆเลยค่ะ ถ้าทำมูสนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เพื่อนๆเตรียมนมที่ผสมกับแผ่นเจลาตินเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้มาหยอดลงหน้ามูสมะม่วงได้เลยค่ะ เมื่อหยอดเต็มหน้าพิมพ์แล้วนะคะ ก็นำแช่เข้าตู้เย็นค่ะ รอเวลาให้เขาเซ็ตตัวอีก1รอบค่ะ แต่รอบนี้ไม่นานค่ะ ใช้เวลาในการเซ็ตตัวแค่ 8 ชั่วโมงค่ะ ขวัญจะใช้มะม่วงครึ่งลูกนะคะ เดี๋ยวเราจะนำมาหั่นและมาตกแต่งหน้ากันค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาส่วนนี้ไปตกแต่งด้านบนกันค่ะ ตกแต่งตามใจชอบได้เลยค่ะ ที่สำคัญนะคะ ก่อนนำเสิร์ฟเราต้องแช่เข้าตู้เย็นก่อนนะคะ หากไม่แช่เขาจะคลายตัวและคืนตัวนะคะ ก่อนจะนำมาเสิร์ฟทุกครั้งต้องแช่เย็นค่ะ จะได้ทานได้อร่อยนะคะ เนื้อสัมผัสดีมากๆค่ะ ละมุน นุ่มลิ้น แล้วก็อร่อยค่ะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามชมจนจบคลิปค่ะสำหรับเพื่อนใหม่ๆที่ยังไม่ได้ติดตามขวัญฝากกดติดตามและกดไลค์กดแชร์ให้ขวัญด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ คลิปหน้าเจอกันค่ะ